สวัสดีค่ะ แฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับกี่เพ้าตบหน้าปรับโหงวเฮ้งอีกแล้วนะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ กี่เพ้าตบหน้าปรับโหงวเฮ้งค่ะ
ได้ข่าวว่าจะไปออกรายการทีวีอีกแล้วใช่ไหมคะลูก
ถูกต้องค่ะ
รายการอะไรคะลูก
รายการคราวนี้นะคะก็เป็นรายการ Lady Nine นะคะ ทางช่อง Modern Nine ที วี นั่นเองค่ะ
เอ๊ะ รายการนี้เพิ่งออกไปไม่ใช่เหรอลูก
ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากค่ะ
โอ้มันจะดีเกินไปไหมลูก เดือนหนึ่งออกทั้งสองครั้ง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นรอบสองแล้วนะคะ ที่กี่เพ้าได้รับเชิญไปเป็นกูรูนะคะ
ใช่ค่ะ กูรูแปลว่าอะไรคะลูก
กูรูแปลว่าผู้มีความรู้ค่ะ
อ๋อ เฉพาะศาสตร์การตบหน้า
<laughs> ปรับโหงวเฮ้งค่ะ
ปรับโหงวเฮ้งนะคะ แล้วก็รายการนี้เห็นว่าจะเป็นรายการที่เอ่อรูปแบบของผู้หญิงนะคะ ต้องสมัครไปเข้าใช่ไหมคะลูก
ถูกต้องค่ะ ต้องสมัครเข้าไปนะคะ เพื่อได้รับการเปลี่ยนแปลงความงามนะคะ
เขาต้องผ่านการคัดเลือกมากเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะนำคลิปมาให้ชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวนะคะ ถ้าเกิดนะคะผู้หญิงท่านใดนะคะ อยากจะตบหน้าปรับโหงวเฮ้งนะคะ ติดต่อไปได้ที่
ค่ะ ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ สี่ แปด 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 ห้า นะคะ และ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เก้า สาม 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 เก้า ค่ะ
แล้วพบกันค่ะ เด่นดังรวย